สวัสดีครับทุกคนเอ่อผมได้รับเชิญจากข้อความนะครับแบบนี้นะครับ ว่าจะให้ทำการโปรโมทสื่อโฆษณาให้ครับนี่ครับมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อครับ แล้วเขาก็บอกว่าจะให้เงินนะครับนี่ครับคุณจะวางโฆษณาสองรายการต่อวันหนึ่งโฆษณาได้ หนึ่งพัน ยู เอส ครับ แล้วก็จะวางวันละสองโฆษณา คุณจะได้รับเงิน สองพัน ยู เอส ครับต่อวัน แต่ก่อนที่จะลงโฆษณานะครับ เขาจะขอข้อมูลเรานะครับ เกี่ยวกับ WhatsApp อ่า Y ไออะไรนะอ่าอีเมลนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ที่จะเป็นข้อมูลที่ว่าจะแฮ็กได้ครับ ระวังนะครับ อย่าให้เด็ดขาดนะครับ คือถ้าเราไปตอบรับอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะให้ส่งลิงก์อะไรให้เราเนี่ยครับ ให้เราเข้าไปกรอกนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ โฆษณาของเขา มีอะไรเยอะแยะครับ อ่านดูได้เลยครับ ผมก็บอกว่า ก็แปะโฆษณามาเลยแล้วก็โอนเงินมา แต่เขาเขาว่าเขาไม่ให้นะครับ เขาจะให้นี่ครับ เดี๋ยวดูก่อนแน่นอนเราจะจ่ายเงินให้คุณเป็นรายสัปดาห์ล่วงหน้าก่อนลงโฆษณา นี่ คุณต้องใช้เพจของคุณเพื่อตรวจสอบซึ่งจะใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหลังจากนั้นเราจะจ่ายล่วงหน้านี่นะครับ ถ้าเราไปเผลอให้เขานะครับทำการตรวจสอบ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีคือเรียบร้อยนะครับ เพจหรือว่า Facebook คุณเรียบร้อยนะครับ กู้คืนแม่นะครับ พวกนี้มันพวก Scamer นะครับ หรือว่าไอ้พวกนักหลอกลวงครับ Scamer ระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าเจอรุ่นน้องนะครับ นี่นะครับ ด้วยความหลงเชื่อนะครับว่าเขาจะให้เงินค่าโฆษณา ก็ปล่อยให้เขารู้ข้อมูลทั้งอะไรหลายๆอย่าง ทั้งอีเมลทั้งนู่นนี่นั่นนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อเขาเนี่ยครับทางทางที่นะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลยนะครับ ระวังนะครับ ขอเตือนนะครับ เพราะว่าว่าเมื่อวานเนี่ย วันนี้เมื่อวานเนี่ย ผมได้รับสองข้อความนะครับ แบบเดียวกันหมดเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่คนคนเดิมครับ แต่แต่ตัวนี้เป็นเครื่องหมายของเมตา ซึ่งมันแบบมันไม่ใช่แล้วครับเตือนภัยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับเรื่องแบบนี้นี่ครับ พอเริ่มมีคนเข้ามาเล่นเยอะๆไอ้พวกนี้มันก็จะคล้ายๆพวกมิจฉาชีพนะครับ เข้ามาหากินกับเราเข้ามาหาประโยชน์ผลประโยชน์กับเรา Facebook หรือว่าเพจเราเนี่ยโดนแฮ็กไปเรียบร้อยนะครับ กู้คืนไม่ได้นะครับ ถึงจะได้แต่ก็ยากครับ ไม่คุ้มกับได้ไม่คุ้มเสียนะครับ โฆษณามีอย่างเดียวครับ คือ อ่าโฆษณาใน ที่เขาเชิญมานะครับอ่าที่ว่าเราเราทำตามกฎแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งโฆษณาก็คือ อ่าเขาฝากโฆษณาครับโฆษณาสินค้าเนี่ยครับแปะลิงก์นะครับ ซึ่งแปะลิงก์มันก็คล้ายๆอ่า ใน reels นะครับใน reels นี่ครับ ตอนนี้มันจะทำคล้ายๆใน TikTok นะครับ ที่เป็นการแปะลิงก์เป็นตะกร้านะครับ ให้เราเข้าไปช็อปไปช็อปสินค้านะครับ แบบนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ ขอผมขอเตือนนะครับว่าห้ามเด็ดขาด ห้ามไปให้ข้อมูลเด็ดขาดครับมิฉะนั้นท่านจะ โดนแฮ็ก ไอ้พวก Scamer นี่แฮ็กโดย ปริยายนะครับ กู้คืนยากครับพี่กู้คืน แทบจะกู้คืนไม่ได้นะครับ เจอแล้วครับ อ่ามีคนหนึ่งอ่ะ ผู้ติดตามสี่หมื่นคน กว่าจะสร้างได้ น้องก็เสียใจมากครับ ก็ต้องเริ่มเริ่มต้นใหม่อีกครั้งครับ โอเคนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ฝากเตือนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ